สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับข้าวหอมออนทัวร์ วันนี้จะพาทุกคนมาชมสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดตากนะคะ นั่นก็คือ ไม้กลายเป็นหินค่ะ
ไม้กลายเป็นหินค่ะ
ยินดีต้อนรับน้องๆนะครับสู่อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหินนะครับ ซึ่งในบริเวณนี้นะครับมีไม้กลายเป็นหินยาวที่สุดในโลก ซึ่งได้รับการบันทึก Guinness World Record หรือ Guinness Book เรียบร้อยแล้ว เป็นสิ่งที่มีค่าและมีราคานะครับ กว่าจะเป็นไม้กลายเป็นหินได้ ต้องใช้เวลานับแสนปีเลยทีเดียวครับ
เป็นไงบ้างคะทุกคน น่าทึ่งใช่ไหมคะ
อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย พวกแกเดี๋ยวพี่เดินไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์ก่อนนะ
เคเคพี่อย่าไปไกลนะ
เอ๊ะ เมื่อกี้วางกระเป๋าไว้ตรงนี้นี่ โอ๊ย หายไปไหนเนี่ย
พี่คะ
ครับ
คือรุ่นพี่ที่หนูมาด้วยกันนะคะหายไปพี่ช่วยตามหาให้หน่อยค่ะ
แจ้งเจ้าหน้าที่สายตรวจไม้กลายเป็นหินวสองทราบแล้วเปลี่ยน ขณะนี้มีนักท่องเที่ยวหลงป่าให้ช่วยกันระดมพลตามหาโดยด่วน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หนูมาทำอะไรอยู่ในป่านี้ละลูก
หนูหลงกับเพื่อนค่ะ กระเป๋าหนูหาย หนูติดต่อใครไม่ได้เลยค่ะ
มามาเดี๋ยวยายจะพาออกไปเอง เดี๋ยวไปพักที่บ้านยายก่อนนะลูกกว่าจะถึงอุทยานมันอีกไกล
ยายกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
แกงมะแฮะค่ะ บ้านตากเรียกแกงมะแฮะ ของดีบ้านตากเลยนะคะ ต้มเม็ดมะแฮะให้เปื่อยนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงส้ม เครื่องปรุงก็จะมีมะเขือเทศ มะเขือเทศแล้วก็ชะอมนิดหน่อย ส้มป่อยด้วยให้มันเปรี้ยวๆมีรสชาติค่ะ
หอมน่ากินมากเลยค่ะคุณยาย
แกงมะแฮะนะเขาจะกินคู่กันกับข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบอะไรก็ได้ แต่อันนี้เป็นข้าวแคบบ้านเรา อร่อย ลองกินก่อนนะคะ ของดีบ้านตาก แกงมะแฮะนะคะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะคุณยาย
กินให้อิ่มนะลูก ถ้ากินเสร็จแล้วเดี๋ยวยายจะพาไปส่งที่อุทยาน
แกแกแกว่าใช่พี่ข้าวหอมป่ะ
เพชรเตย
พี่ข้าวหอมหายไปไหนมาตั้งนานเนี่ยพี่
พี่หลงป่า ดีนะมีคุณยายเพนช่วยพี่ไว้
น้องๆกลับมาปลอดภัยทุกคนก็ดีแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องกระเป๋าของน้องๆนะครับ มีชาวบ้านที่เขาเข้าไปเก็บเห็ดเขาเก็บได้ แล้วเขาก็นำมาคืนกับอุทยานเรียบร้อยแล้วนะครับ
พี่คะ หนูมีเรื่องจะสารภาพค่ะ คือที่หนูหลงป่า เป็นเพราะหนูขโมยไม้กลายเป็นหินมาค่ะ กะว่าจะเอาไปขาย
เขาหลังอย่าทำแบบนี้นะครับ มันเข้าข่ายผิดกฎหมายนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับข้าวหอมออนทัวร์อีกแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะ ก็มีแขกคนพิเศษก็คือคุณยายเพนนะคะ และได้ทำให้ข้าวหอมนะคะ ได้รู้จักกับอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ นั่นก็คือแกงมะแฮนะคะ
ยายต้องขอขอบคุณน้องข้าวหอมและชาวโซเชียลที่ทำให้ยายมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ
ฉากเก้า ช็อตสอง เทคหนึ่ง แอคชั่น